เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็จะมีวิธีลาบไข่มดแดงสูตรอีสานอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะสำหรับเมนูลาบไข่มดแดงก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนเลยนะคะ ค่ะสำหรับไข่มดแดงวันนี้ซื้อมาจากตลาดครึ่งกิโลราคา220 บาทนะคะแม่ค้าเขาก็จะแช่ไว้ในถังน้ำแข็งค่ะพอมาถึงบ้านเราก็จะแช่ใส่น้ำแข็งอีกทีนะคะเพื่อความสดใหม่ค่ะจากนั้นนะคะก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะรอให้เขาเดือดนะคะ ระหว่างที่รอก็นำไข่มดแดงไปล้างประมาณ 1-2 ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่กระมังพักไว้นะคะ พอน้ำเดือดก็นำน้ำไปลวกไข่มดแดงก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 1-2 นาทีค่ะ พอไข่มดแดงเปลี่ยนสีเป็นสีขาวก็คือเขาสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนออกค่ะแล้วนำไข่มดแดงใส่ในชามผสมนะคะแล้วมาเตรียมเครื่องปรุงกันต่อค่ะ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีมะนาวต้นหอมสะระแหน่ข้าวคั่วพริกป่น ผงชูรสน้ำปลา แล้วก็ปลาร้าค่ะ สำหรับปลาร้าสูตรนี้จะเป็นสูตรใส่ผงโกโก้นะคะทำไว้หลายเดือนก็ยังกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยอยู่ค่ะต้นหอมกับสะระแหน่เราก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งน้ำมะนาวด้วยค่ะหรือชอบหัวหอมแดงซอยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เติมพริกป่นผงชูรสน้ำมะนาวน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ สำหรับรสชาติก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ อย่าเพิ่งใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็จะมาชิมรสชาติดูค่ะ พอได้รสชาติแล้วถึงจะเติมข้าวคั่วลงไปค่ะ ข้าวคั่วนี่มีกลิ่นหอมยั่วยวนมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็เติมหอมซอยแล้วก็ใบสะระแหน่ลงไปค่ะ คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะทั้งหอมข้าวคั่วใบสะระแหน่แล้วก็กลิ่นมะนาวค่ะ เสร็จแล้วก็จัดจานเตรียมเสิร์ฟค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูลาบไข่มดแดงสูตรอีสานค่ะเมนูที่หลายๆคนชอบและติดใจมากๆเลยนะคะถ้าหากท่านไหนยังไม่เคยทำทานก็ลองไปทำดูนะคะรับรองติดใจแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ